วิธีเปลี่ยนเพื่อนเป็นแฟนควงแขนด้วย 2 สิ่งนี้ ข้อที่ 1 รู้ลึกรู้จริง แต่ผมมั่นใจว่าข้อที่ 1 นะ ทุกคนสามารถที่จะทำได้ หรือทำมันได้อยู่แล้วร้อยต้องร้อยอ่ะ คุณก็จะรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะตื่นเช้ากี่โมงชอบเล่นเกมอะไร ชอบเล่นกีฬาอะไร คุณรู้อยู่แล้ว ผมคิดว่าข้อที่1เนี่ยทุกคนน่าจะพอรู้แล้วก็ทำมันได้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่น ยุคนี้ผู้ชายหลายๆคนนะชอบเล่นเกม ติดเกมแบบโหบ้าเกมกันเลยทีเดียว นั่นแหละคือจุดที่คุณรู้ใช่ไหมว่าเขาเล่นเกมอะไร อย่างไรเมื่อไรคุณก็สามารถจะเอานำเรื่องนั้นไปคุยกับเขาได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณเล่นด้วยโอเค เวลาเขาชวนคุณไปเล่นที่ไหนยังไง เมื่อไรเวลาไหนคุณก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในโลกของเขาได้ใช่ไหมครับ อันนี้ข้อที่ 1 มีเรื่องให้คุยกันแล้วนะ และมาสู่ข้อที่ 2 มีจุดยืน คุณจะต้องมีช่องว่าง เพื่อให้เขารู้สึกว่าเรานั้นสำคัญ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างทุกเมื่อความชินชาความเคยชินจะทำให้คุณเป็นได้แค่เพื่อนสนิทไปตลอดกาลแต่ถ้าเกิดคุณมีการแบบเขาเรียกว่าเล่นตัวนิดๆดึงจังหวะบ้างหน่อยๆชวนไปดูหนังเหมือนแก้เหงาอ่ะมันเบื่อมันเหงาไปดูหนังซุปเปอร์ฮีโร่กันไหมชวนคุณปุ๊บคุณอย่าเพิ่งตอบว่าไปได้โอเคฉันว่างเสมอ คุณอาจจะเล่นตัวนิดๆเช่นตอนไหนหรออ๋อเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะมีช่องว่างนิดนึงเล่นตัวนิดนึงนะครับจะได้ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนสนิทคุณต้องมีจุดยืนว่าคุณต้องการเขาเป็นคู่ครองในอนาคตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจุดยืนคุณจะต้องนิ่งนิดนึงไม่ใช่ว่าได้ทุกอย่างอะไรที่เราไม่ชอบ เราสามารถที่จะบอกเขาได้ คุณต้องมีจุดยืนไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบแต่ฉันก็ต้องยอมทำอย่างนั้นไม่เอานะครับมันไม่มีเสน่ห์มันหมดเสน่ห์และเขาก็จะจับคุณได้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกับคุณใช่ไหมล่ะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะควงแขนให้เพื่อนเป็นแฟนใช้2วิธีนี้ได้เลยครับ